สวัสดีค่ะ เป็นหนึ่งมาวิน Family ค่ะ วันนี้เราจะพามาทดลองเพาะขยายพันธุ์แหนแดงในกะละมังกันค่ะ เราใช้กะละมังที่เลิกใช้แล้วนะคะ แล้วก็ซื้อกะละมังมาเพิ่มเนาะ เราจะมาทดลองขยายพันธุ์กัน ไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการทำตั้งแต่แรกมาให้ดูนะคะ แต่ก็จะอธิบายขั้นตอนการทำให้ฟังกันว่าเราทำยังไง นี่เราใส่แหนแดงในกะละมัง ใช้ภาชนะเหลือใช้ก็ได้นะคะ ใช้ภาชนะในบ้านที่เราไม่ใช้แล้ว นี่เราก็จะมีถัง แล้วก็กระติกน้ำที่ไม่ใช้แล้วที่เก่าแล้วนะคะ มาใช้ในการเพาะขยายพันธุ์ก็ได้ ขั้นตอนการทำก็จะมีนำภาชนะที่เราเตรียมไว้มาใส่น้ำประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนนะคะ แล้วเราจะใช้เป็นดินขี้วัว เทดินขี้วัวลงไป เทน้ำลงไป แล้วก็นำแหนแดงที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในกะละมังค่ะ เราจะทิ้งไว้ประมาณ เจ็ด วันนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันว่าอีก เจ็ด วันแหนแดงของเราจะแพร่ขยายพันธุ์ได้หรือเปล่า หรือว่าจะตายกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ เจ็ดวันผ่านไป แหนแน่นเต็มกะละมังเลย ดูค่ะ
มาวินมองแพ้เหรอ อุ้ยไปหนึ่งมวยมวยไปมวย
ขยายพันธุ์ได้เร็วมากเลยนะคะ แค่เจ็ดวันเอง แน่นทุกกะละมังเลย
ไปตาจังไปหนึ่งไปหนึ่งไม่กลัวไอแผ่นตกอ่ะ อะไรอ่ะ
แหนค่ะ แหนแดง แม่เพาะไว้
อุ้ย สวยจังไหน
หอยอยู่ในตู้ไง อันนี้แหนเราเพาะเป็นอาหารหอย นี่แน่นเลย
จับได้ไหมอ่ะ
ได้ จับเสร็จแล้วก็
เฮ้ยมันแข็งแข็งเลยอ่ะ
วางก็จุ๊บ
มันแข็งอะเด้ลองจับดิ เฮ้ย ดูดิ ไม่ติดมือด้วยอ่ะ
ได้จับเสร็จถ้ามันติดมือก็ทำอย่างนี้ แปะแปะมันไว้ มันจะได้ขยายพันธุ์ต่อไอ้
เฮ้ยอ้าว อ้าวมันติดเยอะเลย
เด็กๆ